หมดแรง แป๊บนึงขอหายใจก่อน คุยไปเลยนะฮะคุยไปเลย ขอเวลาสักครึ่งชั่วโมง ตอนนี้เวลา อีกห้าทีบ่ายสาม อะไรอ่ะ อยากถ่ายรูปก่อนถ่ายเลย ถ่ายรูปคู่ อันนี้เขาเรียกเซลแมนป่ะ ฮ่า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  ฮ่าดิผมบอกแล้วผมอ่ะหล่อด้วยตลกด้วยผมอ่ะ ถ้าอยากรู้ว่าน่ารักแค่ไหนเอาไปอยู่ที่บ้านด้วย เพลินไม่มีเบื่อ เวลาไหนอยากฟังเพลงร็อกร้องร้องปุ๊บลุกขึ้นมาเต้น เวลาไหนเวลาไหนอยากนอน ได้ทุกอย่างได้ทุกอย่าง เวลาไหนอยาก หมายถึงว่าออกกำลังกายผมเตะตะกร้อเก่งมาก คิดไปไหนตอนไหนกัน นะครับผมผมนี่แหละคิดคนอื่นไม่ได้คิดหรอก เอาละ ก็ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว นะครับผม ก็จะได้สละเวลาให้กับบูธอื่นเขาบ้าง นะครับเพราะว่าตอนนี้เราก็ค่อนข้างที่จะ กินพื้นที่มากๆนะครับผมสำหรับ ปริมาณของประชากรในวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ที่มา ฟังกันภัทรร้องเพลงในวันนี้นะครับผมแล้วก็จะบอกว่าเพลงสุดท้ายเพลงนี้ครับมอบให้กับลูกค้านะครับเมืองไทยประกันชีวิตที่น่ารักทุกคนนะครับผมข้างๆหัวใจครับ
พยายามทำความเข้าใจสายตาเวลาที่เธอมองฉัน ไม่อยากคิดอะไร ก็เลยจึงกล้าไป ก็มันเห็นความห่วงใยที่เคยดีใจเมื่อเธอให้กัน ไม่ได้พิเศษกว่าที่เธอให้กับเขา หากไม่คิดนั้นลำบากหากไม่ใกล้ชิดกัน แต่เธอรู้ไหมว่าใจของฉันสับสนมากเหลือเกิน แล้วฉันมันสำคัญ แค่ไหนคิดฝันไปไม่ไกล เท่าไร ในหัวใจเธอ บ้างไหม ทั้งตัว ไม่ทันแม้เธอจะมอง ฉันรัก หากเธอไม่ได้รักเลยแค่ขอเพียงแค่หัวใจ ให้ฉันได้ยืนต่อไปเพื่อรักเธอ ขอบคุณมากครับ ก็วันนี้ที่มาเจอกันทั้งที่วันนั้นเธอไปกับเขา เลยไม่กล้าจะบอก ว่ารักกันลึกซึ้ง ก็ไม่รู้คืออะไรหรือไม่มีใจเลยสักนิดหนึ่ง มันค้างค้างคาคากับฐานะอย่างนี้ หากไม่คิดนั้นลำบากหากได้ใกล้ชิดกัน แต่เธอรู้ไหมว่าใจของฉันสับสนมากเหลือเกิน แล้วฉันนั้นสำคัญ แค่ไหนคิดฝันไปได้ไกล เท่าไร
ขอดูมือหน่อย
มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม ถอนตัวและถอนใจ ไม่ทันแม้เธอจะมองกัน เช่นไร หากเธอไม่ได้รักเลยแค่ขอเพียงแค่หัวใจ ให้ฉันได้ยืนต่อไปเพื่อรักเธอ Oh, no. แล้วฉันนั้นสำคัญ เท่าไรคิดฝันไปได้ไกล แค่ไหน มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอ บ้างไหม ถอนตัวและถอนใจ ไม่ทันแม้เธอจะมองกัน เช่นไร หากเธอไม่ได้รักเลยแค่ขอเพียงแค่หัวใจ ให้ฉันได้ยืนต่อไปเพื่อรักเธอ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผม วันนี้กนภัทรมีความสุขที่สุดในโลกครับขอบคุณครับ